แม่แพรวแฮปปี้มาละจ้า สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ ฝนตกค่ะ ฝนตกนี่เนี่ย บรรยากาศดีดี แม่แพรวสิมาชวนพี่น้องเฮ็ดอันแกงหน่อไม้ ตำบักหุ่งแซ่บๆ ซดแกงหน่อไม้แซ่บๆ ฮ้อนๆ สู่อันนั้นกินนำกัน ไป แม่แพรวมาหาเครื่องก่อนบัดนี้ หาอันตะไคร้ไปตำเครื่องแกงหน่อไม้ แล้วตะไคร้ ตะไคร้ก็ในสวนเฮานี่ล่ะ บ่ได้ซื้อยากดอก เดี๋ยว อ่ะ ดึงได้เลย ได้ละ แม่แพรวสิพามาเอายอดบักอึ หากก็สิได้กินเทื่อแรกนี่ล่ะ ยังบ่ได้กินหน่วยก็บ่เป็นหยัง สิเอายอดมันไปเฮ็ดใส่แกงหน่อไม้ มันก็บ่งามดอก ต้นบักอือสองต้นนี่ บ่งามก็ซ่าง แต่ว่ามันก็ได้กิน ปลอดสารพิษ แล้วก็กินแบบสบายใจด้วย เอาอย่างละเล็กละน้อยไป ผักอีตู่บัดนี้ ผักอีตู่ โอ้ ถืกน้ำฝน กำลังงาม ผักอีตู่หอมๆ ผักอีตู่บ้าน ผักอีตู่ปลูกเอง สิเฮ็ดแซ่บๆ สู่พี่น้องกินมาเด้อ ผู้ใดคิดอยากมาเด้อ อากาศฝนตก ซดแกงหน่อไม้ ตำบักหุ่งแซ่บๆ สู่กินแซ่บๆ มาจ้า อ่ะ เอาใส่คุน้อยเฮา เก็บหน่วยกระเจี๊ยบอันนี้ หน่วยกระเจี๊ยบ หน่วยยังน้อยอยู่ หน่วยใหญ่เฮาบ่เก็บ เพราะว่าเฮาไว้เฮ็ดพันธุ์เฮ็ดแนว หน่วยน้อย พอมีให้กินอยู่ บักบวบอันนี้ บวบ นี่ ของในสวนเฮา นี่ผักกะแยงเฮาก็มี เฮาก็ปลูกไว้กิน มีอยู่คุหนึ่งเนี่ย มันก็พอได้กินอยู่ดิ กำลังแตกใหม่ หอมหอมเนี่ย ผักกะแยงบ้าน ผักกะแยงทุ่งนา ใส่ทั้งผักอีตู่ ใส่ทั้งผักกะแยง โอ้ย เข้ากันขนาดพี่น้องเอ้ย เอาละ ได้ละ หลังจากที่เฮาอันนั้นไปเก็บผักแล้ว บัดนี้สิมาตำเครื่อง ตำข้าวเบือซะก่อน ตำข้าวเบือ ข้าวเบือ ใส่เกลือไปนำเนี่ย ตำบัดนี้ เอาตำได้ที่ละ เดี๋ยวแพรวสิเอาตะไคร้ลง เออ อ่ะ ตำบัดนี้ แหลกแล้ว พริกสด หอมแดงบัดนี้ หอมแดงที่เฮาล้างเฮาซอยเรียบร้อยละ อ่ะ ใส่ลงไป โอเค ได้ที่ละ พอละ ข้างหม้อ เฮาสิใส่เตาฟืน ใส่หม้อดำ ใส่น้ำยานาง ใส่เครื่อง แม่แพรวมักอัน ไอ้ข้าวเบือหลายๆ ให้มันเข้มข้น ให้มันข้นๆ นัวๆ ใส่หน่อไม้บัดนี้ ยังสิดาดหม้อคนเนี่ย เอาบักบวบกับบักอัน หน่วยกระเจี๊ยบลง ใส่ผงชูรส น้ำปลาร้าบัดนี้ บ่เฮ็ดหม้อใหญ่เด้ เฮ็ดหม้อน้อยๆ ค่ะพี่น้อง ใส่เตาฟืน หม้อดำๆ แหล่ๆ แล้วค่อยแซ่บ มึงซิมก่อน นัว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  แซ่บแซ่บแซ่บ ใส่ผักกัน ยอดบักอึ ผักอีตู่ ผักกะแยง ลงไป อ้าว โอเค คน พี่น้องเอ้ย บ่แซ่บก็จักสิว่าแนวใดล่ะ แบบเข้มข้น เข้มข้น ฟักบักหุ่งมาเลย ฟักบักหุ่ง เพราะว่าแกงหน่อไม้แล้วแล้ว ฟักบักหุ่ง ถ่าก่อนเด้อ ผู้ถ่ากินน่ะ มาแล้ว ผู้อยากกินข้าวมาแล้ว ฟักบักหุ่ง ตำบักหุ่งก่อน แกงหน่อไม้แล้วแล้ว ใจเย็นๆ อยากกินของแซ่บต้องใจเย็นๆ เนาะพี่น้องเนาะ ตำบักหุ่งแซ่บๆ พี่มาซิมเอาบัดนี้ ไป โอเค มากินข้าวบัดนี้พี่น้อง เราไปเฮ็ดเวียกมาเมื่อย ฝนก็ตกอยู่ แต่ว่ามันนั่นเปียก เสื้อผ้าเปียกก็เลยถอดเสื้อผ้ากินข้าว <laughs> แซ่บบ่พี่ ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้ แซ่บ แซ่บมา ฮ้อนๆ ข้าวอยู่บนน่ะ โธ่ สองจานบ่ได้กินข้าว เฮ้ย เอาไปตั้งเอาเถอะ สองจานพุ้นน่ะ กินข้าวหลายแท้ เลี้ยงให้ได้กินแซ่บหลาย แซ่บเนาะ แค่แม่ๆกินฮ้อน แซ่บ คันเฮ็ดเองนี่ รสชาติสิออกมาแบบใดก็แซ่บเบิดอีหลีเนาะ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย โทรหานางงามอยู่ บ่รับสายมา บ่มาแล้วฝนตก
หาผู้บ่าวอยู่บ้าน
อิ่มละ
นี่บักอื้อใส่
ไปเด็ดยอดบักอื้ออยู่ในกระถาง อยู่ในกล่องโฟม สี่ห้ายอด บ่เฮ็ดหม้อใหญ่ เฮ็ดหม้อน้อยๆ เฮ็ดหม้อใหญ่มันสิกินบ่เบิด เอาจอกก็พอแล้ว
น้อยๆ ที่เป็น
เมื่อเช้านี้ก็กินต้มมาม่าหลายโพด โอ้อิ่มละ อิ่มแป้แล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อิ่มแล้วก็หานอนเว้นเท่านั้นตัวฝนก็ตกเนาะบรรยากาศดี พัดยายเฮ็ดได้กินแล้วแซ่บหลาย แซ่บ แซ่บกว่ากินหลายๆ ไป อิ่มละสั่นสิขออำลา อำลาพี่น้อง อิ่มแล้วสิไปหานอนเว้นก็บัดนี้ฝนมันตกอากาศดี ให้เรากินต่อ สำหรับคลิปนี้แม่แพ้วนะขอลาไปก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวมื้อหน้านะคอยมาติดตามเมืองกันใหม่ ว่าสิมีแนวอยู่แนวกินหยังแซ่บๆสู่พี่น้องกินคลิปนี้ขอลาไปก่อนจ้าบ๊ายบายค่ะ